SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ สี่พัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นภายนอกภายในของคันนี้กันนะครับเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับผมกระจังหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีหลอดฮาโลเจนข้างในนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับไฟเลี้ยวก็ใสๆนะครับผมนะไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับกันโซนหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับอันนี้จะได้เป็นสีเทาจากโรงงานเลยนะครับผม ที่เห็นเปียกๆนี้ก็คือฝนตกนะครับผมนะตอนนี้ฝนตกนะครับ ที่ฉีดน้ำฝนก็อยู่นะครับที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ ด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่แล้วนะครับล้อแม็กขอบสิบห้านะครับแม็กขอบสิบห้านะครับแม็กใหม่ยางยังใหม่อยู่นะครับก็ใช้ได้ต่ออีกยาวเลยนะครับ กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ก็ราคาเบาๆด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละสี่พันเท่านั้นนะครับใครอยากได้รถจากต่างจังหวัดตรงนี้ก็คันนี้ตอบโจทย์นะครับผมราคาเบาเลย ไฟท้ายนะครับผมนะไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวแบบแสงแล้วนะกระพริบไวด้วยนะครับ ไฟท้ายหลอดไส้อยู่นะครับผมก็โคมไฟยังสวยนะครับ สีก็สวยมากเลยนะครับผมนะ สติ๊กเกอร์ อาร์ เอส มาให้ด้วยนะครับล้อแต่งแล้วนะครับผมนะเสียงลั่นเลยนะครับผมนะสติ๊กเกอร์ล้อแต่งแล้วอันนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะครับนะเบาะผ้าก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับสะอาดสะอ้านเลย นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับกลิ่นหอมยังอยู่เลยนะครับมันกลิ่นใหม่เลยนะครับผม แผงข้างประตูนะครับกระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะครับแล้วก็บานอื่นก็ปรับไฟฟ้ามาเลยนะครับผม ปรับกระจกมองข้างตรงนี้ได้เลยนะครับปรับพับด้วยไฟฟ้านะครับ เลื่อนไม่นะครับผม ปรับเลื่อนไม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงมาเลยนะครับยังไม่มีมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็หนังตึงๆนะครับ ไม่มีรอยยับเลยนะครับ เบาะคนขับครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับอันนี้ขับง่ายมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงนะครับยังไม่มีหน้าจอให้นะครับเดี๋ยวก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังราคาของคันนี้กันนะครับ คันนี้ได้รถปีใหม่ครับ ปี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลขไมล์เก้าหมื่นโลนะครับถึงพระรามเก้านะครับเสนอขายในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับส่วนคันนี้เริ่มต้นแค่เดือนละ สี่พัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ แล้วก็มี warranty หลังการขายให้นะครับ ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศด้วยนะครับ สองปีเต็มนะครับผม แล้วก็รับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีสนับสนุนซ่อมน้ำท่วมปรับใหม่นะครับหากเปิดเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับผมนะติดต่อผมมาได้เลยตามช่องทางนี้นะครับ